แล้วนะครับ โอ้หลุดไปแล้ว ตัวแรกมาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ ของแท้ครับ ครับวันนี้
ผลงานมัน
ครับสวัสดี นะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ สวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบผมกับผมนหรั่งย่าตายที Fishing นะครับ กับเย็นวันเสาร์ที่ 23 นะครับ เดือน 10 นะครับ ปี 2021 นะครับ วันนี้เราจะเดินทาง ไปตก문어ที่ซัมจอนโพนะครับ หมายเดิมนะครับ เราจะไปลงเรือนะครับทริปนี้ก็
เป็นทริปสุดท้าย
น่าจะเป็นทริปสุดท้ายนะครับ ของฤดูกาลนะครับ เพราะว่าก็เริ่มอากาศเริ่มหนาวครับหมึกก็จะเริ่ม ห่างตัวครับหมึกก็จะเริ่มลงลึกครับ ก็จะเริ่มมีตัวจับน้อยลง ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับ ก็เหลืออีกระยะทางประมาณ 171 กิโลนะครับ เราจะถึงหมายนะครับ ก็มีทีมงานนะครับหน้าเดิมๆครับผมมาต้อมที Fishing ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับผม วันนี้มีพลขับมาช่วยขับนะครับ พอผ่อนกำลังนะครับ รอบที่แล้วแย่เลยครับผม คนเดียวซัดไป800 กว่าโลนะครับ ครับนี่ครับน้าต่อยครับผม
สวัสดีครับ
ก็เป็นยังไง เดี๋ยวก็ไปติดตามดูนะครับ ว่าในคลิปพรุ่งนี้ผมจะ ได้กี่แต้ม และทีมงาน จะได้กันคนละเท่าไหร่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดอะไรก็ได้นะครับ ตามที่ท่าน พอใจนะครับผม
เป้าหมายเราไม่เยอะหรอกขอแค่ได้ตัวพอแล้ว
ขอบคุณ เป้าหมายนะครับ น้าต้อมว่า ขอให้เราได้ตัวนะครับสำหรับผมเองผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าครับว่ารอบนี้จะต้องได้กี่ตัวนะครับ เพราะว่ามันเป็นรอบที่ผมตัดสินใจแล้วก็ได้ปรึกษาแล้วว่าจะเป็นรอบจบทริปนะครับ ของการตก문어ที่ภาคใต้นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ไงขอให้ ได้โดนตัวนะครับ แล้วก็ จำนวนแต้มไม่ได้เน้นนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับพรุ่งนี้เราไปดูกันว่าผม จะเจอ문어ไหม ไปครับ แล้วนะครับ โอ้หลุดไปแล้ว <laughs> เจ๊ ตัวแรกมาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ ของแท้ครับผม
เป็นบอ เป็นบอ
ใช่ครับไม่ใช่ได้ไง ไซส์ใหญ่มาแล้วครับท่านผู้ชม แน่นอนครับผมแน่นอนครับ ได้แล้วครับ
เอาเงินรางวัลไปเลย
นี่ครับท่านผู้ชม สุดยอดครับนี่ครับได้มาแล้วครับไซส์ใหญ่ครับผม โอ้ย สุดยอดครับนี่ครับท่านผู้ชม ไซส์สวยครับ เอาครับตอนนี้จัดกันเป็นแถวครับ นะครับตอนนี้น้ำพันเราโดนแล้วครับ ยกปลายคันเอาไว้ครับโอ้ยใสครับใสสวยๆครับผม เฮ้ย มาแล้วนะครับท่านผู้ชม แต้มที่สองครับ
มาแล้วครับ
แต้มที่สองนะครับ โอ้ซอมิดอนะครับแต้มที่สองนะครับท่านผู้ชม ไอ้ที่สวยนะครับ แต้มที่สองนะครับ ฮิตชื่อนะครับผม โอ้มึงนี่วีรกรรมมึงแต่ละตัวนี่แม่งหนวดเนิดขาดกระจายหมดนะ ไปครับตามแต้มกันต่อครับ
แบตก็สิหมด
นะครับวันนี้
ผลงานวันนี้ครับ
งานนะครับผม
ได้ไม่เยอะหรอกครับแค่ 40-50 โลเองครับ
พอได้สนุกแล้วครับ
ตัวมันใหญ่ครับ
วันนี้ถือว่าไซส์บิ๊กนะครับท่านผู้ชม 문너
ทีมงาน
ทีมงานนะครับผม
7-8คนเองครับทีมงาน
วันนี้มากัน8คนนะครับ ทีมงาน
กี่ตัววะนะ
นะครับ น้องชายนะครับผม
5
ครับ
1 2 3 5 ตัว
ทีมงานก็หน้าเดิมๆนะครับ
น้ำเดิมนะครับ 5 ตัวโอ้
ครับสวัสดี นาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ สำหรับวันนี้เป็นทริปตกหมึก문어ครับที่ซัมจองโพนะครับผม ก็เป็นทริปสุดท้ายนะครับของผมที่ว่าจะมาตก문어ที่นี่นะครับ ก็ปิดฤดูกาลแล้วครับก็ หมึกเริ่มไม่ค่อยจับเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็พอดีพาน้องๆทีมงานนะครับ จาก ดุนโพชอน่านนะครับ มา พูดง่ายว่าเหมือนมาแก้มือกันอีกรอบนะครับ เพราะว่าทริปที่แล้วก็มีบางคนที่ยังไม่โดน ก็ทริปนี้ก็ได้โดนไปพอสมควรนะครับ ได้กลับไปฝากลูกฝากเมียฝากแฟนนะครับผม ก็ รอดูผมอีกทีนึงปีหน้านะครับ เปิดฤดูกาลตกหมึก문어ก็ประมาณเดือน7นะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่เดือน7เลยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ยังไงก็ขอฝาก เพจ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ หรั่งย่าตายที Fishing นะครับผม ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ได้นะครับ ที่ท่านพอใจนะครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม
สุดจัดสุดจัดประหลัดบอก